สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวเรื่องหนึ่งนะฮะที่เผยให้เห็น เรียกว่าเป็นกับดักทางความคิดอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยๆเลย
ค่ะ กับดักแบบไหนหรอคะ
คือการตีความคำพูดหรือข้อมูลแบบผิวเผินนะครับ ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ได้เลย เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากอรรถกถาปโรสหัสชาดกครับ
อ๋อ อรรถกถาที่ขยายความพระไตรปิฎกแล้วก็ชาดกเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า
ใช่ครับ หัวข้อคือว่าด้วยคนผู้มีปัญญา เราจะมาดูกันว่าปัญญาที่แท้จริงในเรื่องนี้มันคืออะไร และทำไม ความเข้าใจลึกซึ้งของคนคนเดียวเนี่ยถึงสำคัญกว่าเสียงของคนเยอะๆที่อาจจะขาดปัญญาไป
อืม น่าสนใจค่ะ
จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ก็มาจากการที่เหล่าภิกษุกำลังสนทนากันอยู่ครับ ชื่นชมพระสารีบุตรว่าท่านเก่งมากเลย สามารถขยายความธรรมะสั้นๆ ที่พระพุทธเจ้าตรัสเนี่ยให้มันละเอียดลึกซึ้งได้
ค่ะ เข้าใจยากๆให้ง่ายขึ้นได้
ประมาณนั้นครับ พอพระพุทธองค์ทรงทราบเข้า ท่านก็เลยเล่าเรื่องปโรสหัสชาดกให้ฟัง เป็นเรื่องในสมัยที่พระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นฤาษีที่มีศิษย์มากมายเลย
แล้วพระสารีบุตรในชาตินั้นก็คือศิษย์เอกหรือหัวหน้าศิษย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็นหัวหน้าศิษย์นั่นเอง
ค่ะ แล้วประเด็นสำคัญของเรื่องมันอยู่ที่ตอนที่อาจารย์ฤาษีเนี่ยใกล้จะมรณภาพใช่ไหมคะ
ครับใช่
เหล่าศิษย์ก็เลยถามถึงคุณธรรมวิเศษที่ท่านบรรลุ ทีนี้อาจารย์ตอบสั้นๆค่ะว่าไม่มีแม้แต่น้อย
อือหือตอบแค่นี้เอง
ค่ะ พอได้ยินแบบนั้นศิษย์ส่วนใหญ่ก็ ด่วนสรุปไปเลยว่าอาจารย์ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรพิเศษเลย
คิดไปเองเลย
ใช่ค่ะ พอท่านสิ้นใจ พวกเขาก็เลยละเลยบอกว่าไม่ได้แสดงความเคารพต่อสรีระของท่านเท่าที่ควร ตรงนี้เป็นปมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ว่าทำไมคนจำนวนมากถึงพร้อมใจกันตีความไปในทางนั้น
นั่นสิครับ มันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ การรับฟังหรือการด่วนสรุปเกินไปหรือเปล่า
อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
เรื่องเข้าท่านก็ตกใจ รีบอธิบายให้เพื่อนๆสหธรรมิกฟังเลยว่า ที่อาจารย์ตอบว่าไม่มีแม้แต่น้อยน่ะ ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่มีคุณธรรมอะไรเลยนะ
แต่จริง ๆ แล้ว
หมายถึงอะไรคะ ท่านหมายถึงสภาวธรรมชั้นสูงที่ท่านบรรลุ คืออากินจัญญายตนะสมาบัติครับ ซึ่งเป็นสมาบัติในขั้นอรูปฌานนู่นเลย
โห อากินจัญญายตนะสมาบัติ ซึ่งถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นหน่อยก็คือสภาวะจิตที่ละเอียดประณีตมากๆเลยนะคะ ว่างจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง แล้วก็ความยึดมั่นถือมั่นใดๆ แบบสิ้นเชิงเลย
ความหมายลึกซึ้งมาก
มากค่ะ แต่ปรากฏว่าศิษย์คนอื่นๆ ก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีค่ะ ยังคงยึดติดกับความเข้าใจเดิมของตัวเอง ว่าอาจารย์ไม่มีอะไร
อ้าว ไม่เชื่อซะงั้น
ไม่เชื่อค่ะ
ตรงนี้เองที่เรื่องราวน่าติดตามขึ้นไปอีก เพราะว่าพระโพธิสัตว์ฤาษีที่มรณภาพไปแล้วเนี่ย ท่านไปบังเกิดในพรหมโลกชั้นอาภัสระ
ค่ะ
ท่านก็ทราบเรื่องราวความเข้าใจผิดนี้ด้วยทิพยานของท่าน ท่านจึงต้อง แสดงอิทธิฤทธิ์ปรากฏกายทิพย์ลงมากลางหมู่ศิษย์เลย
โอ้โห ต้องมาเองเลย
ครับ เพื่อยืนยันคำพูดของหัวหน้าศิษย์แล้วก็เน้นย้ำถึงคุณค่าของปัญญาความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ
แล้วท่านก็ได้กล่าวคาถาสำคัญ ซึ่งถือเป็นหัวใจของเรื่องนี้เลยนะคะ
คาถาว่ายังไงครับ
ใจความประมาณว่า ปัญญาวา เอโกวเสโยค่ะ ถ้าแปลความก็คือ ถึงคนพาลจะรวมกันเป็นพันๆ คร่ำครวญร่ำไห้ไปอีก100 ปี ก็ไม่อาจเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งได้ แต่บัณฑิตผู้มีปัญญาเพียงคนเดียวที่รู้แจ้งในความหมายนั้น ประเสริฐกว่าคนพาลเหล่านั้นทั้งหมด
โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับคาถานี้
ชัดเจนมากค่ะ เป็นการยกย่องหัวหน้าศิษย์อย่างชัดเจนเลย
ครับ คือเน้นย้ำเลยว่าคุณค่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณคน แต่อยู่ที่คุณภาพทางปัญญาจริง ๆ ความสามารถในการมองทะลุเปลือกนอกไปสู่แก่นแท้
ใช่ค่ะ
การตีความอย่างผิวเผินของศิษย์ส่วนใหญ่เนี่ย เกือบจะทำให้พวกเขาดูหมิ่นอาจารย์ผู้มีคุณธรรมสูงส่งไปเสียแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือการเข้าใจอย่างแท้จริง มันต้องอาศัยปัญญาในการพิจารณาบริบท แล้วก็ความหมายแฝงด้วย ไม่ใช่แค่การรับสารตามตัวอักษรเฉย
การขาดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ หรือการติดอยู่กับอคติเดิมๆเนี่ย มันอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็บิดเบือนความจริงไปได้ง่าย ๆ เลย
และในตอนท้ายสุด พระพุทธเจ้าก็ส่งเชื่อมโยงเรื่องราวในอดีตชาติกับปัจจุบัน โดยตรัสว่า หัวหน้าศิษย์ผู้มีปัญญาในครั้งนั้น ก็คือพระสารีบุตรในปัจจุบันนี้นี่เอง
อ๋อ เฉลยตอนจบ
ครับ ส่วนอาจารย์ฤาษีพระโพธิสัตว์ก็คือพระองค์เอง
เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามให้เราได้ขบคิดต่อได้ดีเลยนะคะ ว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีกี่ครั้งกันที่เราอาจจะได้รับฟังข้อมูลข่าวสาร หรือคำพูดของใครบางคน
ครับ
แล้วเราก็ตีความไปตามความเข้าใจผิวเผินของเรา คล้ายๆ กับเหล่าศิษย์ในเรื่องนี้เลย โดยอาจจะไม่ได้หยุดคิด หรือพิจารณาถึงนัยยะที่ซ่อนอยู่ หรือบริบทแวดล้อมที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเลยก็ได้
อืม จริงด้วยครับ
การจะไปถึงความเข้าใจอย่างแท้จริงนั้น บางทีมันอาจจะต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ แล้วก็ปัญญาในการมองที่ลึกกว่าแค่สิ่งที่เห็นหรือได้ยินในแวบแรกนะคะ